จังหวัดสมุทรปราการ จัดประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำช่วงเทศกาลปีใหม่ สองห้าหกหก ที่ห้องประชุมชั้น สี่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ นายชัยพจน์ จรูญพงษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำช่วงเทศกาลปีใหม่ สองห้าหกหก มีประชาชนจำนวนมากใช้รถใช้ถนนเดินทางสัญจรกับและแหล่งท่องเที่ยวตลอดจนทุกพื้นที่ที่มีการจัดเฉลิมฉลองงานประเพณีงานบุญและรื่นเริงต่างๆทำให้มีปัจจัยเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุทางถนนสูงกว่าช่วงปกติทางด้านคนและยานพาหนะซึ่งที่ผ่านมาศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนจังหวัดสมุทรปราการได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายขับเคลื่อนการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องโดยใช้กลไกศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนทุกระดับขับเคลื่อนการดำเนินงานเพื่อลดปัจจัยเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุทางถนนทุกมิติทั้งด้านคนถนนและยานพาหนะตลอดจนให้ความสำคัญในการบังคับใช้กฎหมายและการใช้กลไกของสังคมเพื่อป้องปรามตักเตือนผู้มีประพฤติเสี่ยงในพื้นที่อย่างเข้มข้นศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดสมุทรปราการจึงได้จัดประชุมร่วมกันกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำช่วงเทศกาลปีใหม่ สองห้าหกหก จังหวัดสมุทรปราการขึ้นโดยมุ่งเน้นการบริหารจัดการในลักษณะยึดพื้นที่เป็นตัวตั้งบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนหน่วยทหารในพื้นที่และภาคประชาสังคมในการดำเนินงานอย่างเข้มแข็งและต่อเนื่องตลอดจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชุมชนหมู่บ้านอาสาสมัครต่างๆและประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมและเป็นเจ้าภาพในการดำเนินการป้องกันและอุบัติเหตุทางถนนในพื้นที่เพื่อรับปัจจัยเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุทางถนน
เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามนะคะในคำสั่งนี้นะคะก็จะได้ มี เอกสารที่แนบ ท้ายเล่มนะคะท่านดูได้ ท้ายเล่มจะปัจจัยเสี่ยงด้านยานพาหนะ ด้านผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย และ
เห็นเนี่ยนะครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
Audio Jungle.